ญาณ ที่เรารู้สึก กับชีวิตของเราอย่างชัดเจนอย่างแท้จริง ความนิ่งสงบ ความเบิกบานความตื่นรู้ ความมีชีวิต และความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวในการมีอยู่ความรู้สึกตัวในการตื่นรู้ความรู้สึกตัวในการตระหนักรู้ในชีวิตหรือความรู้สึกถึงชีวิตที่กำลังมีชีวิตและชีวิตกำลังรู้สึกถึงตัวมันเอง และชีวิตกำลังรู้สึกถึงตัวมันเองใช่ไหมล่ะ ใครได้ฟีลนี้บ้าง ใครรู้สึกกับประสบการณ์นี้บ้าง มันคือความรู้สึก ความรู้สึกที่มันสั่นสะท้าน สั่นสะท้านในหัวใจของผม ในกระแสธารแห่งชีวิตของพวกเรา ที่เรากำลังค้นหาที่เรากำลังค้นพบที่เรากำลังได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เป็นความจริงก็คือตัวเรา ที่กำลังตื่นขึ้นมาเพื่อรู้สึกกับชีวิตที่กำลัง ลุกขึ้นมา เขียนโค้ด เพื่อรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง เป็นประสบการณ์ ที่กำลังหล่อหลอมที่กำลังเจียระไน ที่กำลังเจียระไนชีวิตที่กำลังหล่อหลอมที่กำลังหลอมรวมที่กำลัง ตกผลึก รู้สึกไหม ใครรู้สึกได้บ้าง มันกำลังเจียระไนมันกำลังหล่อหลอมมันกำลัง ตกผลึก มันกำลัง awake มันกำลังตื่นมันกำลังรู้สึกกับชีวิต มันกำลังรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตที่ไม่มีชื่อเรียกชีวิตที่ไม่มีคำอธิบาย ชีวิตที่ไม่ต้องพยายามที่จะเป็นอะไรทั้งนั้น แค่เป็นอิสระ แค่รู้สึกถึงอิสระ freedom รู้สึกถึงพลังงาน พลังงานของชีวิตพลังงานของหัวใจพลังงานของวิญญาณ พลังงานของธาตุรู้พลังงานของจิตสำนึกรู้ ของ Super Consciousness ของ Supernatural ของ Supreme Soul ของ Being ของความเป็นชีวิต ของความเป็นมนุษย์ ที่เรากำลังรู้สึก สัมผัส ซาบซึ้ง ตาตึงใจถึงรสชาติถึงความเป็นชีวิตถึงความเป็นมนุษย์ถึงจิตวิญญาณมนุษย์ถึงชีวิตของความเป็นชีวิตที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังรู้สึกกับประสบการณ์ ที่เขาได้รับ กับชีวิตที่เขารู้สึกกับจิตวิญญาณที่เขารู้สึกใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ในความจริง ในความจริงที่ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย เพราะเราคือสิ่งนั้นอยู่แล้ว เพราะเราเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเพราะความเป็น ชีวิตมันได้อะไรมันได้ยืนยันมันได้สำแดงมันได้ confirm มันได้ดำรงอยู่ในขณะนี้ในวินาทีนี้ในลมหายใจนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยพวกเราที่รักทุกคน คือชีวิต ชีวิตที่ผมพยายามจะรู้สึก แล้วในที่สุดก็ทิ้งกระแสถึงความปรารถนาให้กลายเป็นตื่นอย่างเดียว awake อย่างเดียวรู้สึกอย่างเดียว ชีวิตมีแค่นี้ละ ขออภัยที่กล้องบางช่วงมันไหวนะครับขออภัยด้วยนิดนึงผมใช้มือในการถือกล้อง ต้องการถ่ายแบบ real time นะแล้วก็ เป็นสไตล์ที่มันเป็นธรรมชาติที่สุด รู้สึกกับชีวิต สัมผัสถึงหัวใจของเรา ช่วงเวลาสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของชีวิตในความเป็นมนุษย์ของเราในชาติภพนี้ใน ช่วงชีวิตนี้ ใช่หรือไม่ ใครตอบได้บ้าง ในช่วงชีวิตนี้ที่เรากำลังจะถึงช่วงเวลาที่เราจะ confirm ชีวิต confirm ตัวเราว่าเราคู่ควร confirm ความจริงว่าเราคือสิ่ง ที่ดำรงอยู่เราคือความจริง นี่คือชีวิต ชีวิตที่เราค้นพบชีวิตที่เรารู้สึกใช่หรือไม่ ชีวิตที่มันเกิดขึ้นในลมหายใจของคุณชีวิตที่มันเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของผม ชีวิตที่ผมรู้สึกได้ที่คุณรู้สึกได้ที่เรากำลัง awake ที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิต ผ่านการโปรแกรมจิตที่เรียกว่าการทำสมาธิ ผ่านการปรับจูนคลื่นสมองที่เราเรียกว่าการ up level การจูนจิตหรือการ warp code ที่เรียกว่า warp infinity หรือ warp experience หมายถึงการสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกในระดับอะตอมในระดับคลื่นสมองจาก beta wave มาเป็น alpha wave จาก alpha wave มาเป็น theta wave cosmic wave แล้วก็เป็น อะไรเป็น gamma wave ที่เรากำลังเข้าสู่คลื่น ของการตื่นรู้อย่างแท้จริง ซึ่งมันคือความปรารถนาแรงกล้าที่ผมจะ เพาะบ่มตัวเองจะหล่อหลอมตัวเองจะเจียระไนตัวเองเหมือนที่พวกเราต้องทำด้วยตัวเอง แน่นอนการ เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณหรือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา มันจะต้องเผชิญกับบททดสอบมันจะต้องเผชิญกับตัวตนเก่า ที่มันพยายามจะเหนี่ยวรั้งที่มันต่อต้านเราที่มันจะพยายามจะครอบคลุมเราหรือครอบงำเรา ควบคุมเรา แล้วเราก็รู้สึกเจ็บรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้า รู้สึกหมดแรงรู้สึก เจ็บ รู้สึกฟินรู้สึกสะใจ รู้สึกจึ้งมาก ที่ชีวิตมันมีรสชาติขนาดนี้ที่เราได้เอาชนะหรือได้เรียนรู้ชีวิตขนาดนี้ใช่ไหม ใครจึ้งบ้างให้กด1 7ตัว รู้สึกจึ้งกับชีวิตรู้สึกมันใช่เลย เป็นชีวิตที่เรากำลังค้นพบความลับ ซึ่งเป็นความจริงที่เรากำลังดำรงอยู่ไงความลับนั้นคือความจริงที่มันดำรงอยู่ในความเป็นเราไงในความเป็นชีวิตไง ในความเป็นสัจธรรมของความเป็นมนุษย์ไง แล้วเรารู้สึกกับมันได้ใช่ไหมล่ะ แล้วเรารู้สึกกับมันได้ใช่ไหมครับ ใครรู้สึกกับมันได้บ้าง confirm ด้วย ขอต้อนรับท่านที่มาฟังย้อนหลังทุกคนนะครับ ขอบคุณรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกดีใจ ที่พวกเราทุกคนได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนประสบการณ์นี้และขอขอบคุณที่ท่านได้ช่วยกรุณาแชร์ไลน์นี้ ช่วยกรุณาแชร์ไลน์นี้ให้มากที่สุดช่วยกรุณา ส่งการบ้านให้มากที่สุดช่วยกรุณาแบ่งปันและก็เชื่อมกระแสไปยังเพื่อนๆเราทุกคนด้วยการแชร์ไลน์นี้ให้มากที่สุดนะครับ คือชีวิต ชีวิตที่ไม่มีคำอธิบาย ชีวิตที่เรารู้สึกได้ชีวิตที่เรายอมศิโรราบชีวิตที่เราพร้อมแล้วที่จะอุทิศชีวิต พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อชีวิตนี้ใช่หรือไม่ พร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นมาสำเร็จพร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นมาให้คุณค่าหรือสร้างคุณค่าให้กับตัวเองพร้อมแล้ว ที่จะเป็นตัวเองหรือใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดใช่หรือไม่ ถามคนที่อยู่ข้างหลังผมที่รูปเป็นรูปปกหนังสือด้วย พวกเราเปิดสวิตช์แล้วนะครับด้วยการโปรแกรมจิตทำสมาธิอยู่กับลมหายใจ มีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ลอง ใช้ความเงียบเนี่ยในการเชื่อมต่อพิเศษพร้อมๆกับผม ในช่วงสำคัญนี้ ในเวอร์ชัน Shortcut 9.0 สำหรับท่านที่จะมาเรียนกับผมในวันอาทิตย์นี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นการพบกันตัวเป็นๆที่ The Master Coach Academy ในหลักสูตร Shortcut หลักสูตร Shortcut 5D Spiritual Upload โปรแกรมสุดยอดเจอกันตัวเป็นๆนะครับที่ The Master Coach Academy มาเรียนด่วน ความรู้หลักล้านถ่ายทอดหลักพัน แล้วก็อุทิศ ตัวเองด้วยความรักที่จะ ปวารณาที่จะปวารณา หัวใจให้กับพวกเราคือทำเต็มที่มาเรียนด้วยกันนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ช่วงสุดท้ายนี้ผมให้กระแส ของความรัก ของหัวใจที่แท้จริง ที่ทำให้เรารู้ว่าการก้าวข้ามบททดสอบของโลกใหม่เนี่ย มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยการตื่นรู้อย่างแท้จริง มันไม่ได้ราบรื่นมันไม่ได้โรแมนติกมันไม่ได้คลาสสิก เหมือนคำปลอบประโลมโลกที่นักบวช หรือโยคีกัมมะลอมักจะขายเป็นสินค้าทางจิตวิญญาณให้พวกเราได้ซื้อหากัน แต่วันนี้จิตวิญญาณแท้ต้องผ่านการเพาะบ่ม ผ่านการหล่อหลอม ผ่านการเจรไน ผ่านการเจรไน ในที่สุดก็ตกผลึก ตกผลึก ตกผลึกสู่ความเป็นธาตุและแท้ธาตุรู้ ที่พวกเรากำลังรู้สึกในขณะนี้ สู่ความเป็นธาตุแท้ธาตุรู้ที่พวกเรากำลังรู้สึกอยู่ในขณะนี้ สวัสดีครับ